น้องลงล่างดิ
เดินมา มากันแล้ว มาหรือยังคะ
จ็อกกิ้งจ็อกกิ้งนี่มี warm แล้ว อ่าฮะมาถอด เหมือนไหมฮะ
นี่ใครอยู่ข้างในเนี่ย
โอ้โห
ตัวเป่งนี่เลยเนี่ย ไอ้แล้วฝาแฝดแก้วอ่ะ
ฝาแฝดหนูอยู่นู่นค่ะ
ท่านรองนะ
เอา สาวค่ะมีแฟน ไปละ อ้วนไปนิดอันเนี้ยอาจารย์ตรวจระยะท้าย
นี่ จับบอลแล้ว นี่นะฮะ บอลแทบแตก